กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเด้อพี่น้องบรรยากาศยามบ่ายๆพี่น้องเอ้ยยามบ่ายๆอยากอยากแรงๆแล้วแหละพี่น้อง
สบายดีพี่น้องรดน้ำให้สร้างนี้ก่อนมันจะบ่แตก
ไอ้จอยอันกราบเพิ่นล้างลับเพิ่นกราบล้างกล้องพี่น้องเมื่อกี้นี่เออ
รดน้ำให้สร้าง
เพิ่นหดน้ำใส่ผ้าผนังพี่น้องเอ้ย
ให้อิฐแปกอิฐเปียกซะก่อนจะให้สร้างสาบ
แม่น เพิ่นหดน้ำให้อิฐเปียกให้จังให้สร้างสาบสร้างเพิ่นก็หดอยู่แต่พ่อใหญ่จอยเพิ่นมักคัก เพิ่นมักซอยสร้างหั้นนะเพิ่นอยู่ซื่อๆบ่เป็นดอก เพิ่นหดให้อิฐเปียกอิฐแบบว่ามันอิ่มน้ำเนาะมันจังสิบ่แตกบ่ร้าวก็คือกันกับ เอฟ ซี เพิ่นบอกหั้นแหละเพิ่นก็หดคือกันสร้างเพิ่นก็ได้ เพิ่นหดก่อนแล้วเพิ่นจังได้สาบ
ลูกแก้วอีกแล้วเนาะ
โอ้ยเพิ่นก็ต้องเฮ็ดละเอียดแหละบ่แม่นว่าสิสาบแล้วลูกแก้วแบบนั้นก็เมื่อโย บ่ได้ได้แน่น่ะบ่ได้รับเงินดอกคะแนนนั้นน่ะ <laughs> คือในเฮือนใหญ่ฮะนี่พี่น้อง คือในเฮือนใหญ่ฮะนี่มีอยู่สิบหกแผงก็คือสิบหกผาเลยพี่น้องนอกใน แผงหนึ่งแผงหนึ่งสิแบบว่านอกทั้งนอกกับทั้งในน่ะเป็นแผงหนึ่งเดียวกันแผงหนึ่งแปดร้อยบาทพี่น้อง แล้วก็เบิดในเฮือนน่ะก็มีอยู่สิบหกแผงเนาะนับเรียบร้อยพี่น้อง ก็ประมาณหมื่นสองเนาะประมาณหมื่นสองแปดร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าก็อันเฮ็ดเรือนมาหลายหลังแล้วแม่นบ่
โอ้ยเรากินข้าวมาหลายลังแล้ว <laughs>
บ่เออเจ้าก็ก่อแต่ก่อสร้างนี้
สนี่มาสัมภาษณ์สร้างพี่น้องว่าเฮ็ดมาหลายลังแล้วบอกว่าซั่น
อันนี้ก็เป็นเป็นอ่าวเฮาเฮาก็เลยมาถาม่
แม นอันนี้สร้างบ้านนาบ่อพี่น้องบ้านนาบ่อบ้านเดียวกับบ้านบ้านซาบัวไลหั่นแหละ อันนี้เพิ่นก็เป็นอาวเนาะผู้เสียเซียนนี่นะ เพิ่นก็มากับทีมงานเพิ่น เฮ็ดคู่ปีบ่อาว เจ้าไปเฮ็ดคู่ปีเลยบ่ เออ โอ้พ่อใหญ่จอย
รดน้ำก่อน
หดให้มันอิ่มน้ำเด้อพ่อเด้อ แม่นพ่อใหญ่จอยเพิ่นก็มักซอยพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่สร้างหดเองมื้อนี่ บางเพ่นๆบ่ายๆนี่เพิ่นก็มาหดหดสองรอบสามรอบนี่แหละเด้ หดเพื่อให้อิฐอิ่มน้ำเนาะ มันจังสิบ่แตกบ่ร้าวคือ เอฟ ซี เพิ่นว่าแหละพ่อใหญ่จอยเพิ่นก็หดแบบนั้นแหละ แล้วก็สร้างเพิ่นก็ก่อนสิสาเพิ่นก็หดเรียบร้อยแล้ว <laughs> เอาก็หดให้มันอิ่มเด้ให้อิฐน่ะมันอิ่มน้ำ แล้วมันก็สิบ่แตกบ่ร้าว แม่น เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าคือการถึงสิเก่งมาจากไสคันบ่หดน้ำมันก็แตกกะลาวคือเก่าเพิ่นน่ะ
พอมันอิ่มน้ำเลยเนี่ยมัน
แม่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
แม
มายืน่มายืนแย่งอยู่น้องเอ้ย
น สนี่ก็มาสัมภาษณ์อันสร้างว่า ว่าเฮ็ดมาจากหลังแล้วเฮ็ดตลอดบ่หรือแนวใด
เพิ่นว่าเฮ็ดเฮ็ดมาหลายแล้วเพิ่นว่า
<laughs> อย่ามัน เออ
สวัสดีพี่น้อง
พาเฮ็ดไวอหลีพี่น้องเอ้ยบ่เกิน
มันคือเขาน้อยมาก
บ่เกินสามมื้อ น่าสิบ่เกินสามสี่มื้อคือสิแล้ว
ตะกี้เสียงดัง
ไปตัวไหนนี่นะ
เจ้ากับบ้านนาบ่อบ่อ้าย
มันจะพูด
เจ้านั่น
นะบอ
เออ
มาเมียนะบอ
มาจากบ้านนะสะเจ้าน่ะ
พู
โอ้นนสุนนสุภู บ้านเดียวกับผัวเจไซเด็ก
ไป
อันอันนั้นเด้ ระบาวอะยังก็ระบาวยังก็ผัวเจไซเด็กน่ะ
มาพูดมาพูด
เออระบาวพูดน่ะ
บ้านไหน
บ้านนนสุภูหั่นแหละ
เมียบ้านนโมง
เออ
แม่น
พี่น้องเดียวกันอยู่
โอ้พี่น้องเดียวกันอีก อืม
มันจะเป็นผู้ไก่ราคาพันหนึ่ง เขาทำกันแม่
โอ้ผู้อันอันนี้บ่
โอ้จอยนี่
เอ
ตาจอยนี่บ่
อ
แล้วต่อเออ
สุเจ้าเป็นหมู่ลูก
พ่อพ่อนางอ้อ
อืม
เออเราเป็นหมู่ลูกเดียวกับอี
อืม
เป็นระบ่าวเขา
ตาจอย
บ้านเฮากับนนสภูก็มีผู้หนึ่งอืม
เออตาจอยเนาะ
แม่นตาจ้อย
จะเป็นระบาดกับตาจอยนี่
อืม
โยโย่พ่อ
ว้ายพอ
โพสต์สร้างได้น่ะ
ควรเพิ่น
<laughs> ยังยังยัง
เตือนได้
แล้วก็จะพังนี่
<laughs> พ่อใหญ่จอยเอาเลยเด้อพี่น้องเอ้ยโฮดรถพ่อเอ้ยคะแนนอย่าโฮดขึ้นทางเฮือน <laughs> โฮดขึ้นทางเฮือนแล้วอย่ามันขึ้นตามป่องพอดีเปียกไปเลยปะพี่น้องเขาไปเบิ่งทางในปะ เบิ่งทางในว่าเพิ่นสาบฮอดไสแล้ว
สี่แพงตัวนี้แหละแล้วเธอมาเห็ดมานี่นะ
โว้สนี่เนี่ยมาซ่อมเบิ่งอยู่ได้อสนี่นี่ <laughs> อืมป้า พี่น้อง คือไวว่าแท้นี่นะ
พ่อก็บ่ได้เล่งมือดอกคอยเฮ็ดมาแหละ
อย่าเร่งมือเลยเด้อสั่งเด้อเอาแบบละเอียดละเอียดเด้อ
แล้วแต่สั่ง
เอาแบบละเอียดแล้วก็งามๆ <laughs> บ่หยอกสั่งพี่น้องเอ้ย
มัน สิมีให้สาบหลายอยู่ขนาด
มันแซงมันสิต่างกันเด้อพี่น้องเด้อ ป้าไวอหลี แต่ทางในเพิ่นยังบ่ได้สาบเนาะ ทางในกับทางนอกน่ะเอิ้นว่าแพงเดียวกันหรือว่าฟ้าเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ
เดียวเลย
แม่นพอกลัวก็ไวๆ
ต่างคนต่างเป็นนะของเขาจะไว้
อืม ก็เบิ่งเอาเสานี่
เออ
เส้นหนึ่งเส้นปลาย
นี่เขาเบิ่งเอาเสานี่
ท้องเส้นนี้บน
บ่
นี่นี่เขาเบิ่งเอาเสานี่
เฮาถามเพิ่นว่ามันบ่บางบ่มันบ่เห็นก้อนอิฐบ่ว่าซั่น
จะให้เพื่อนเอาออกมาเกินมันก็บ่ได้เนาะ
เออแบบว่าเอาซ้ำแบบว่าเขาเจ้าก่อออกมาแบบนี้บ่
นี่นี่นี่เขาสังเกตตัวนี้
อุ๊ยๆเบิ่งพี่น้องขอโทษหลายๆ
นี่เขาสังเกตอันนี้ นี่เขาสังเกตนี่เสานี่
โอ้เขาเจ้าก็สิ
คันใส่เอาเอาออกมาแบบนี้ผู้ที่มันสิโยดเบิด
เขาเจ้าก็สาบ
นี่เอาออกมาประมาณซ้ำนี่
สาบตามแบบว่าริมเสาเนาะเออนี่เขาเจ้าจงไว้เส้นหนึ่งนี่เนาะ
เออนี่นี่เออ เฮ้ย
โอ้ โอ้เฮาเลยว่าย้านมันบางย้านมันเห็นก้อนอิฐมันบ่งามหั้นนะ
อ๋อกระซับ
เพิ่นก็เอาซ้ำที่ว่าเขาเจ้า
บ่เจ้าทาสีมาแล้วเพิ่นทาสีมันก็บ่เห็นคือ
จงไว้
บ่แบบว่า
เก่า
เออ
แต่ว่าเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าเอออัน เอาสร้างมาอันเฮ็ดใหม่แล้วว่าอันยากถูกเด้อเพิ่นก็เป็นสร้างคือกันพี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่นโอ๊ย
เพิ่นกินข้ายมานี่ก็โอ้เพิ่นว่า มันแบบว่าเป็นหมู่บ้านเพิ่นก็เคยกินข้ายมาแล้วพี่น้อง
แม่นบ่ได้ว่ามี
ก็คือสิบ่ได้ว่าถูกดอก
แม่นแม่นบ่ได้ทุบดอกพี่น้อง
เพราะว่า
เนาะอ้าวจะเฮ็ดมานี่เป็นเท่าใดนี่เนาะ
อันนี้ก็เป็นอาเขาเอง
จะเฮ็ดมาเป็นเท่าใดวะอีพ่อก็เห็นแบบว่าฝีมือของเจ้าหั้นนะ เพิ่นก็เป็นช่างคือกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดแล้วได้ทุบดอก เพิ่นก็เป็นช่างคือกันเพิ่นบ่แม่นว่าสิมาเฮ็ดเอาแต่เงินซื่อๆ
เพิ่นเพิ่นกินข้ายกะเพิ่นกินข้ายมานี่ก็ เป็นทนายหลังแล้ว
แม่น
ทีมงานเพิ่น
แม่น
ว่าทีมงานเพิ่นหลายคน และตั้งใจเฮ็ดงานแต่ละมื้อนี่วัดวัดวัด
บ่มีแต่คนไวๆใดเขาเจ้า
แม่น มีแต่คนเฮ็ดงานไวๆ
แบบว่า คันได้ลงมือปุ๊บแล้วเขาเจ้าสิแบบคะลนเลยหั้นนะไว แต่เบิ่ง
ผู้ส่งผู้ไปหอนปูนก็จะสิบ่ไหวแหละเท่าอัน
<laughs>
ลาตี ลาตีเอง
นี่ก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอกเป็นพี่น้องกันนี่แหละผู้มาเฮ็ดก็ได้เพิ่นมากับลูกน้องเพิ่น มากับทีมงานเพิ่น
ถ้ามันแตกอะพี่น้องมันใกล้อยู่บ้านเพิ่นกับบ้านเฮาก็ใกล้ๆกันพี่น้องคันแตกก็เฮาเฮ็ดเฮือนเพิ่นอยู่แล้ว
บ่
<laughs>
มันแตกมันแตกแต่ผู้คนนั่นแต่แต่ว่าแต่เขาทาสีมันแหลงเขาเองมัน
แม่น เออ
อืม
มันแตกแบบใด
เอามันแตกแบบที่นี่เลยนะ
เอาแบบว่างามๆได้เด้อ เอาแบบว่าโอ้ยจนตีสร้างบ่ได้พู้อืม
แต่มันมันแตกผู้คนอะมันแตกหน่อยแตกหลายนะ
อืม
อืมอืม
เอาหดได้นี่มันดีมันมันก็มันกลมกลืนกันเด้
มาแล้วเฮาก็ทาสีไปแล้วเนาะ
เออลองพื้นสีมันสองสองสามเสือท่าเลย
อื
ถ้าลองพื้นแล้วก็ล้ำอีกสอง
ม
พี่น้องทาสีอีกแล้ว
ลำ
แม่นแม่น
คือสิบ่ได้ทาดอก
เฮือนไผก็ต้องได้ทาแหล้วแต่ว่า
เออถ้าที่ลองพื้นแล้วก็
จักสิช้าหรือสิดนหั้นนะ
จักสิปานใดเนาะ
หรือว่าสิเฮือนเก่าพุ่นจั่งสิได้ทาบ่หรือแนวใด <laughs> อ้าไหวอยู่บ่นี่น่ะฮะ
เอฟซีน้องหนักบ่เป็น เอฟซีขมิ้นสายบ่วะ
ไหวอยู่บ่นี่น่ะ เออเพิ่นก็เคยเบิ่งในช่องเฮาเฮาเคยเห็นเพิ่นคอมเมนต์ซะดอก ป้าเฮ็ดไว้แบบนี้แต่ประมาณจักมื้อนี่อ้าย
บ้านนะ
อ่า
บ้านผิดกูแหละ
ประมาณทิศฮอดอยู่บ่เฮาว่าคือไวแท้
แต่ถ้ากาไว้นะทำไมไว้
แต่คือสิบ่ฮอดดอกเนาะ อ่า
แล้วก่อนกันดิ
เอาแบบงาม
เบิ่งตามมันนะตามสถานการณ์
<laughs>
ผมพูดได้ไว้เขาก็นั่น
อืม อืม
มันอยู่กับผู้ที่ตามพูดหรอก
แม่นขนาดว่าเพิ่นมาสวยๆเด้อนี่เนาะ มาเบิ่งทางหน้าเฮือนพี่น้องเอ้ย ทางข้างเฮือนไหม อุ๊ยจ้า ว้าวเพิ่นยังจ่อยสีดมาฮอดพี่เสย
ว่าที่รถจะเปียกมันจะหมดบ่แตก
อืม พูน
อ่า
อืม
คือเรากับโม่ไป สองคน แค่อิฐแช่น้ำเลยฮะ
เพิ่นมักซอยเพิ่นมักซอยพี่น้องเอ้ย
อิฐก็แช่น้ำแล้วให้เขาก่อน
อิดกระแสน้ำข้างแน่ได้บ่แม่นว่าสิเอามาก่อโลโลเลเล
เออ เอาขักเอาเฮาขักสิไรเราเนี่ยนะ
นั่นแหละแต่ว่าจะ <coughs> เฮ็ดคักๆให้เพิ่นแหน่
ใจฮอดนี่เราเฮาหมักขักแล้วจะหาหาสั่งนะ
<laughs>
เขาไปเห็นเป็นตัวสร้างเรื่องเขาตะกี้น้อยเนี่ย คือไข่แน่อยู่ว่ะ
อืม
เขาเห็นปีกายนี่
ก่อนพ่อใหญ่จ่อยสิจ้างมาเพิ่นก็เห็นประเห็นประสบการณ์ก็ได้เพิ่นจังจ้างมาได้ <coughs> เพิ่นเห็นการงานที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไปแล้ว ก็มีหลายคนอยู่ดอกมาถามนะพี่น้อง
เอาไว้ดอก
แล้วก็เรื่องแบบว่าเออเป็นหยังคือบ่ให้อั่น
คนเนี่ยนะสามคน
เขาทีมงานบ่าวใต้อั่นสาบ
ไว้
เออเฮาก็แบบว่างานเพิ่นก็หลายแบบนี้นะเฮาก็เลยแบ่งเบา
ต่อเด้ช่วงคอจากเพื่อน
แบ่งเบาเพิ่นแล้วก็เข้าใจกันดีนะแล้วก็เพิ่นก็
เขากลัว
แบบว่างานเพิ่นหลายคือเฮาเว้าแหละเฮาก็สิบ่ขออธิบายหยังหลายเนาะ ก็คือเห็นๆกันแหละพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ยังเฮ็ดเฮือนเพิ่นอยู่เนาะ
ก็จะไหวได้คนหนึ่ง
มีแต่สิให้เพิ่นมาเทพื้นนั่นแหละคันเพิ่นมาเทพื้นก็ได้
สามคนเหมือนนั้นเหตุ
มีแต่สิให้มาเทพื้นให้
หลังใหญ่ก็เป็นหาตะแหล่ครับอันหอทอน
งานเพิ่นหลายโพด ตอนนั้นก็ยกบ้านนั้นเอื้อยอุ้ยอีกเนาะ
แล้วพอหลังใหญ่
ตอนนั้นก็หน้าแซงเขาสุกอีก เอาน้ำใส่หน้าอีก เล่นไปเล่นมาอยู่เฮาก็โอ้ยเห็นเพิ่นก็งานหลายอะเลียรอ
ช่องละหมื่นได้นะ ทางละหมื่นได้
ก็เลยต้องหาสั่งเพิ่ม อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดด้วยพี่น้องสบายดี